สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Helper Channel ผู้ช่วยเหลือเมื่อคุณเจอปัญหา คลิปนี้นะครับเราจะมาแก้ปัญหาในการลดโวลต์ในวงจรครับ ซึ่งในที่นี้นะครับผมจะใช้ตัวต้านทานเป็นตัวลดโวลต์ครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นวิธีลัดในการคิดนะครับ เราจะไม่ใช้สูตรในการคิดคำนวณใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ อาจจะขัดใจเพื่อนๆช่างหลาย ๆ ท่านก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ต้องมารู้จักหน้าตาแล้วก็ชื่อของมันกันก่อนครับ หน้าตาของมันก็จะเป็นทรงกระบอกที่มีลายเป็นสีๆนะครับ แล้วก็มีขาอยู่ด้านละข้างนะครับ ชื่อของมันก็คือตัวต้านทานหรือรีซีสเตอร์นะครับ หรือเรียกสั้นๆว่าตัว R ครับ ซึ่งแถบสีบนตัวมันนะครับ ก็จะบอกค่าความต้านทานของตัวต้านทานตัวนั้นๆครับ ซึ่งมีแบบ 4 แถบ 5 แถบ 6 แถบนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องไปสนใจครับ เพราะว่าเวลาดูรูปแล้วก็งงเครียดแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะให้วิธีการจำใหม่ครับ วิธีการจำของผมนะครับ ให้ดูแถบสีด้านขวามือก่อนครับ มันจะเป็นสีทองสีเงินนะครับ เราไม่ต้องไปสนใจครับ เพราะว่าค่าสีทองสีเงินเนี่ยคือค่าของความผิดเพี้ยนครับ มันมีทุกอันอยู่แล้วนะครับ สีถัดมานะครับ เราจะใช้เป็นตัวคูณครับผม ซึ่งตามตารางนะครับ ที่ผมให้มาเนี่ยก็มีบอกอยู่แล้วนะครับ ส่วนสีถัดมาด้านหน้านะครับ เราก็จะเป็นตัวเลขที่เรียงกันอยู่ครับ เรามาดูตัวอย่างกันดีกว่าครับ เพื่อความเข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ แถบสีนะครับ ผมก็จะมีบอกอยู่แล้วนะครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นมีตัวเลขกำกับของแถบสีนั้นๆนะครับ ส่วนในแถบช่องสีม่วงนะครับ ก็จะเป็นตัวคูณครับ โอเคครับ มาดูที่ตัวต้านทานที่เรานำมาเป็นตัวอย่างครับ แถบสีเขียวนะครับ ก็เป็นเลข 5 แถบสีน้ำเงินเป็นเลข 6 ครับ แถบสีส้มนะครับ อยู่ก่อนแถบสีทอง เราก็นำมาเป็นตัวคูณครับ ซึ่งคูณด้วย 1K ก็เท่ากับ 56 คูณ 1K ก็ได้ 56K โอห์มครับ แถบสีนะครับไม่ว่าจะมีกี่แถบนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเขียนตัวเลขเรียงกันมาครับ แล้วก็คูณด้วยแถบสีสุดท้ายนะครับ ก็จะได้ค่าของตัวต้านทานนั้นๆครับ หลังจากอ่านค่าจากแถบสีแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ควรจะใช้มิเตอร์นะครับ วัดค่าซ้ำดูอีกทีนะครับ เพื่อจะได้รู้ว่าตัวต้านทานตัวนั้นเสียหรือไม่ครับ เช่นการวัดค่าตัวต้านทานตัวนี้นะครับ ซึ่งเราจะอ่านแถบสีได้ 33K แต่เวลาวัดได้จริงครับ เราจะได้เพียง 32.5K ซึ่งตัวต้านทานเนี่ยเขาจะมีความผิดเพี้ยนของเขาอยู่แล้วนะครับ แบบนี้ถือว่าผิดเพี้ยนไม่มาก ถือว่าใช้งานได้ครับ หลังจากที่เพื่อนๆนะครับ อ่านค่าแล้วก็วัดค่าเป็นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะนำเข้าสู่การนำไปใช้งานครับ การใช้ตัวต้านทานตัวเดียวนะครับ ไม่สามารถจะลดโวลต์ได้นะครับ ไม่ว่าจะต่อแบบไหนโวลต์ก็จะออกมาเท่าเดิมครับ และนี่นะครับก็เป็นการต่อใช้งานจริงครับ โดยใช้ตัวต้านทานตัวเดียวนะครับ ไฟที่จ่ายเข้ามาคือ 5.04 โวลต์นะครับ ไฟที่เราวัดได้นะครับก็ 5.03 นะครับ ค่าที่หายไปนะครับก็คือค่าของการสูญเสียพลังงานครับ มาดูการต่อใช้งานโดยใช้ตัวต้านทานที่มีค่าเท่ากัน 2 ตัวนะครับ โวลต์ที่เข้ามานะครับ จะลดลงครึ่งหนึ่งครับ เมื่อเรานำไปใช้งานครับ จะเห็นได้ว่านะครับโวลต์ in เข้ามาเนี่ย 5 โวลต์นะครับ ตัวต้านทานจะแบ่งออกเป็น 2.5 โวลต์ 2.5 โวลต์ เราต่อไปใช้งานก็จะได้อยู่ที่ V out 2.5 โวลต์ครับ แล้วถ้าเราลดโวลต์โดยที่เราต้องการกำหนดค่าเองล่ะ เราจะทำแบบไหนนะครับ การต่อเหมือนเดิมครับ สมมุติว่าเราต้องการ V out นะครับ ที่ 1.8 โวลต์นะครับ เราก็เอา 5 โวลต์ครับ ลบด้วย 1.8 โวลต์นะครับ เหลือ 3.2 โวลต์ 1.8 โวลต์ก็คือส่วนที่เราต้องการครับ ก็จะอยู่ทางขวามือครับ จะเห็นได้ว่านะครับ โวลต์ของตัวต้านทานทั้ง 2 ตัวนะครับ จะรวมกันได้เท่ากับ V in ที่เข้ามาครับ จากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับ ใช้โวลต์ของ R ตัวมากนะครับ มาตั้งแล้วหารด้วย R ตัวน้อยครับ นั่นก็คือ 3.2 หารด้วย 1.8 ครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 1.78 นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆหาค่า R มาตัวหนึ่งครับ มาใส่เป็นตัวตั้งไว้ที่ด้านโวลต์ที่มีค่ามากครับ ในที่นี้นะครับผมจะใช้ R ที่มีค่าอยู่ที่ 430K นะครับ เพื่อนๆจะใช้ค่าไหนก็ได้นะครับ ตามที่เพื่อนๆมีครับ จากนั้นนะครับเราก็เอา 430 หารด้วย 1.78 ครับ ก็จะได้เท่ากับ 241.5K ครับ แต่ค่านี้มันไม่มีนะครับ เราก็หาค่าที่ใกล้เคียงมาครับ ผมก็ได้อยู่ที่ 243K นำมาต่อครับ และนี่ก็คือผลจากการต่อใช้งานจริงครับ แล้วถ้าเราต้องการ V out อยู่ที่ 3 โวลต์ล่ะนะครับ เราก็ต้องเอา 3 โวลต์เนี่ยมาตั้งไว้อยู่ที่ R ตัวที่เรานำไปใช้ครับ ส่วนโวลต์ที่เหลือก็จะอยู่ R อีกตัวหนึ่งครับ ผมก็จะหยิบ R มาตัวหนึ่งนะครับ มาใส่ไว้ตรงส่วนที่ R ที่มีค่าโวลต์มากครับ จากนั้นเรามาหาค่า R อีกตัวหนึ่งกันครับ เราก็เอา 3 โวลต์นะครับ หารด้วย 2 โวลต์ได้ 1.5 นะครับ แล้วเราก็เอา 50K เนี่ย เอา 50 มาตั้ง แล้วหารด้วย 1.5 ครับ ก็จะได้อยู่ที่ 33.3K ครับ ซึ่งค่านี้นะครับมันก็ไม่มีอีกเช่นเคยครับ เราก็ได้ค่าที่ใกล้เคียงมานั่นก็คือ 33K ครับ เมื่อเรารู้ค่าแล้วนะครับ เราก็นำ R ค่า 33K มาต่อครับ เราก็จะได้โวลต์ออกมาอยู่ที่ 3 โวลต์หรือใกล้เคียงครับ และนี่ก็คือผลลัพธ์จริงครับ เรามาลองกันอีกสักข้อนะครับ เพื่อความเข้าใจที่แน่นอนนะครับ สมมุติว่าเราต้องการ V out อยู่ที่ 4 โวลต์ครับ เราก็นำ 4 โวลต์นะครับ มาตั้งตรงฝั่ง R ตัวออกครับ ฝั่งที่เหลือก็จะเป็น 1 โวลต์ครับ แล้วเราก็เอา 4 นะครับ มาหาร 1 ก็เท่ากับ 4 ครับ จากนั้นนะครับเราก็หยิบ R มาตัวหนึ่งค่าอะไรก็ได้นำมาใส่ไว้ครับ แต่อย่าลืมนะครับ เราต้องใส่ไว้ตรงฝั่งที่มีค่าโวลต์สูงนะครับ ในที่นี้นะครับผมก็จะใช้ R อยู่ที่ค่า 56K แล้วกันครับ เราก็จะเอา 56 ไปหาร 4 นะครับ ก็จะได้ 14K ครับ เป็นค่าของ R ตัวที่ 2 ครับ และก็เหมือนเดิมครับ R 14K ไม่มีครับ เราก็จะใช้ค่าที่ใกล้เคียงนะครับ ผมจะใช้ค่าอยู่ที่ 13K ครับ เราก็จะนำ R 13K นะครับ มาต่อเป็น R ที่เหลือครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูโวลต์ที่ออกมาจริงๆกันครับ การใช้ R ลดแรงดันหรือลดโวลต์นะครับ ก็จะมีข้อเสียอยู่ว่ามันมีค่าความผิดเพี้ยนอยู่ครับ ค่ามันอาจจะมากบ้างน้อยบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่เราก็ยังสามารถนำไปใช้งานได้ครับ การใช้ R ลดโวลต์นะครับ ก็ควรจะใช้กับโหลดที่กินกระแสไม่มากนะครับ หรือว่าใช้ R ลดโวลต์นะครับ ในระบบวงจรครับผม และอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่สามารถใช้ลดโวลต์ได้เหมือนกัน ก็เรียกว่า regulator ครับ ในการสั่งซื้อนะครับ ผมก็สั่งซื้ออะไหล่เป็นแบบอะไหล่รวมครับ ก็จะมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ หลากหลายเลยอยู่ในกล่องนะครับ กล่องนี้ก็มีมูลค่าประมาณ 100 บาทหรือ 100 นิดๆเองครับ ก็ถือว่าคุ้มค่ามากครับ โอเคครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ